ชมนะครับก็มีการพัฒนา สายพันธุ์ต่างๆนะครับตอนนี้พ่อพันธุ์ของนิลนีก็มีอยู่ แปดเก้าตัวนะครับวันนี้เอามา แค่สามตัวนะครับประมาณแค่สามตัวให้พี่น้องได้ ชมนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะเป็น เจ้าดอกรักนะครับเจ้าดอกรักตัวนี้นะครับ อายุสามปีหนึ่งเดือนนะครับพ่อเจ้าฉลามชนนะครับของเฮียเติมชลบุรีนะฮะก็เป็นลูกเหล่าของเฮียเติมอีกตัวหนึ่งแม่ก็จะเป็นแม่ไม้งามนะครับแม่ไม้งามก็จะเป็นเบอร์ใหญ่อีกเบอร์หนึ่งนะครับก็ตัวนี้อายุสามปีหนึ่งเดือนนะครับ ก็เจ้าของก็จะเป็น พี่ชัยนะครับศพสาซิตี้นะครับ ศพสาซิตี้นะฮะ หรือคอกชัยชมพูนะฮะตอนนี้สังกัดอยู่ที่นิรนีฟาร์มนะครับเลี้ยงอยู่ที่นิรนีฟาร์มก็ตัวนี้ก็มีโครงสร้างสูงใหญ่ยาวนะครับหน้าสวยนะครับก็อายุแค่สามปีหนึ่งเดือนนะฮะฟันคู่หนึ่งนะครับก็เป็นอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่จะ ส่งพันธุกรรมต่อนะครับที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะฮะตอนนี้ก็ มีการรีดน้ำเชื้อแล้วนะครับก็มีน้ำเชื้อแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ในราคาชุดละ ห้าพัน บาทนะครับสิบสองหลอดนะครับก็พี่น้องสนใจก็สามารถไปที่เต็นท์นิรนีฟาร์มได้เลยนะครับสำหรับเจ้าดอกรักนะครับสังกัดนิรนีฟาร์มนะฮะเจ้าของก็คือ ชัยชมพูนะครับหรือพี่ชัยนะฮะศพสาซิตี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งสำหรับพ่อพันธุ์เบอร์นี้นะครับ
ครับ
ความสูงก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับอายุแค่สามปีหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้
อือฮึ ครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น เจ้าเก้าล้านนะครับเก้าล้านชื่อเก้าล้านนะครับราคาไม่ไม่ถึงเก้าล้านนะครับ
ราคาถ้าขายถ้าขายตอนนี้ถึงไหมครับ
ไม่ถึงครับ
<laughs>
สี่ก็ไปแล้วครับพี่
คนชอบสีด้วย
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับประจำฟาร์มนิรนีนะครับก็เป็นสายหล่อนะครับมีความยาวความสูงนะฮะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะครับก็จะเป็น ลูกของปังแปดริ้วนะครับของพี่วินะครับแล้วก็แม่แม่เขาก็จะเป็นสายชลบุรีนะฮะจะเป็นแม่แหม่มของลุงวงนะครับที่พนัสนิคมแม่ก็จะมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับก็เป็นแม่เบอร์ใหญ่ของสายชลบุรีอีกตัวหนึ่งนะฮะสายเก่านะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีความหล่อนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนมีความยาววงเขาสวยหน้าหล่อนะครับก็ เอาไว้ปรับโครงสร้างไว้ปรับความสวยความงามนะครับเป็นอัตลักษณ์ของควายไทยที่ที่ชัดเจนนะฮะก็จะเป็นสายประกวดอีกตัวหนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าเก้าล้านนะฮะ ก็ตอนนี้มีน้ำเชื้อ มาบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ในราคาชุดละ ห้าพัน บาทนะครับวันนี้ใครสนใจก็สิบห้าหลอดนะครับ ไปที่เต็นท์ได้นะฮะเอาไปปรับแม่พันธุ์นะฮะเสริมความหล่อความสวยความงามอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับก็ค่อนข้าง ครบเครื่องนะฮะที่เห็นในประเทศไทยนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆที่ มีความหล่อแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนในเรื่องของ ควายไทยนะครับก็ฝากไว้เป็นอีกทางเลือกสำหรับเจ้าเก้าล้านนะครับสังกัดนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ตัวหนึ่ง ครับ ตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปตอนนี้ก็จะเป็น เจ้าคิงคองนะครับ คิงคองก็ตัวนี้ พ่อชื่อเจ้าไม้นะครับแม่ชื่อแพรไหม นะครับก็เป็นลูกตัวแรกนะครับสำหรับ เจ้าไม้นะฮะแล้วก็เป็นลูกตัวแรกสำหรับแม่แพรไหมก็คือพ่อสาวพ่อพ่อสาวแม่สาวเลยนะครับ ที่เกิดเกิดขึ้นตัวแรกเลยนะครับตัวนี้อายุสองปีสิบเอ็ดเดือน นะครับยังฟันน้ำนมอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็น เป็นควายเด็กที่ มีความสูงใหญ่กระดูกโครงสร้างใหญ่ นะครับตอนนี้ท้ายสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับอายุเพียงแค่ สองปีสิบเอ็ดเดือนนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนี้ครบสามปี นะครับก็เดี๋ยวอาจจะฉลองวันเกิดให้สักหน่อยหนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าคิงคอง นะฮะ
ผมร้อยแปดสิบห้าผมวัดท้ายเขาอยู่เนี่ย บอก พอปุ๊บพอจะไปยืนวัดอาหารตวัดใส่เลยบอกโอ้ยมึงเด็กหลบไป ครับครับผมก็จริงๆแล้วมีพ่อพันธุ์อีกหลายตัวนะครับของนิรนีฟาร์มที่ที่มีน้ำเชื้อแบ่งปันนะครับก็วันนี้เอามาโชว์สามตัวก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับนิรนีฟาร์มเขาใหญ่ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ